สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ Nissan TKF เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาแจ้งนะครับให้ลูกค้าทราบว่า ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สิบ นะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาถึง สิบ ธันวานี้นะครับ จะมีงาน Motor Expo พร้อมทั้งเปิดตัวรถใหม่นะครับสำหรับ Nissan All New X-Trail e-Power e-four C สำหรับกิจกรรมที่ผมจะมาแจ้งลูกค้าให้ทราบในวันนี้ก็คือว่าจะเป็นกิจกรรมการจองนะครับเพื่อนัดเข้ามา test drive Nissan X-Trail e-Power ของเรานั่นเองว่า นวัตกรรมที่คำว่า e-four C เนี่ยมันดียังไงนะครับการขับ สี่ แบบใช้มอเตอร์ สอง ตัวในการขับเคลื่อนล้อเนี่ยมันดียังไง ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่นัดจองไม่ว่าจะเป็นที่โชว์รูมนะครับหรือว่าในช่วงงานที่ในงานที่ Motor Expo ที่เมืองทองก็ดีนะครับเราจะมีนะครับเสื้อแจ็คเก็ตแบบนี้นะครับให้กับลูกค้าเลย แต่ท่านใดที่เกิดจอง test แล้วนะครับชอบนะครับดูเงื่อนไขแล้วดีรู้สึกว่าทั้งรถดีแล้วก็เงื่อนไขดีทำการจอง booking นะครับรถนะครับก็จะได้ของอีกจะมีเป็นกระติกน้ำขวดน้ำแบบนี้นะครับจากของนิสสันเลยเป็นของพรีเมียมนะครับแล้วก็บัตรน้ำมันนะครับให้อีกมูลค่า หนึ่งพัน บาทสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจก็ทักเข้ามาไว้ได้เลยนะครับทาง Nissan TKF ยินดีให้บริการ หรือลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้ๆกับงานนะครับอ่าสะดวกที่จะเข้างานนะครับก็สามารถที่จะนัดเพื่อ ไปทดลองขับในงานได้ทางเราก็มีเซลล์พร้อมที่จะเข้าไปดูแลท่านในงานมีให้ทั้งสองที่นะครับผมก็เดี๋ยววันที่ ยี่สิบแปด เราไปเจอกันที่ในงานอีกครั้งหนึ่งผมจะไปตอนเปิดตัวด้วยนะครับว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่และมีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆก็จะเอามาฝากลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิมสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันตอนเปิดตัวอีกทีหนึ่งครับผม